ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับ Design Thinking นะครับงั้นมันเป็นระบบความคิด แต่เป็นความคิด คือ Original หรือจุดเริ่มต้นของ Design Thinking เนี่ยมันเป็นระบบความคิดของนักออกแบบนะครับเป็น methodology หรือเป็นวิธีการในการออกแบบนะครับ ออกแบบอะไรก็คือออกแบบ solution บางอย่างนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์อะไรที่มัน complex คือปัญหาที่มันสลับซับซ้อนยุ่งยาก Design Thinking บอกว่ามันมี 5 step นะครับ หลาย ๆ ท่านก็คงคุ้นชินอยู่ละ ขออนุญาตเอาหลักการมาเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่เราจะ apply มันนะครับ step ที่ 1 Design Thinking บอกว่าเราต้องเข้าใจปัญหา เขาใช้คำว่า empathize นะครับ หลังจากพอเรา empathize เสร็จปุ๊บ step ที่ 2 ก็คือว่า งั้นเรามา define หลังจากที่เราไป empathize คล้ายๆ การหาข้อมูล ก็คือพอเราไปหาข้อมูลเชิงลึกแล้ว เรามา define ว่างั้นปัญหาคืออะไรนะครับ ใน 5 step นี้นะครับ step ที่สำคัญที่สุดก็คือ empathize ถูกต้องไหม เพราะว่ามันยากที่สุดกว่าที่เราจะไปรู้ว่ามันคืออะไร และตรงนี้คือมันเฉือนชนะกันก็ตรงที่วินิจฉัยโรคนี่แหละว่ามันเป็นอะไรนะครับ บริษัทที่ว่านั้นเขาก็ไป คุยกันว่า เออ เราควรทำอย่างไรจำได้ใช่ไหมว่า เราควรทำอย่างไรใช่ไหมครับ เพื่อให้ลูกค้ามีที่เก็บรองเท้าที่สะดวก ในการเก็บและหยิบได้ง่ายทั้งตอนถอดและตอนใส่ เฮ้ยได้ไอเดียไว้เอาไปใช้นะครับ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างของ การที่เราเอา Design Thinking มาใช้ในโลกทั่ว ๆ ไป อันนี้ผมหวังว่าเราเข้าใจ Design Thinking ก่อนนะครับ